ไปดูเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ องคมนตรีนะคะได้ติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ประชุมติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะและติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจังหวัดอุดรธานีค่ะมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยนับมาตั้งแต่ปี
ครับ
2506 ค่ะถึงปัจจุบัน
ครับ
73 โครงการเป็นโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ 49 โครงการค่ะนอกนั้นเป็นโครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมการเกษตรและการส่งเสริมอาชีพด้านคมนาคมสื่อสารด้านสวัสดิการสังคมและการศึกษาค่ะ
สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหมด 1,327 โครงการครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 30 โครงการดำเนินงานแล้วเสร็จ 23 โครงการอยู่ระหว่างก่อสร้าง 3 โครงการจะขอรับการสนับสนุนงบประมาณในปี 2569 อีกจำนวน 4 โครงการครับได้แก่โครงการที่ 1 ครับโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำตก 2 ชั้นพร้อมระบบส่งน้ำตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีส่งรับวันที่ 23 กันยายน 2563 โครงการที่ 2 ครับโครงการแก้มลิงหนองคำพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดอุบลราชธานีส่งรับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครับโครงการที่ 3 โครงการฝายบ้านหนองเอียนแห่งที่ 2 อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดบุรีรัมย์ส่งรับวันที่ 16 มิถุนายน 2568 และโครงการที่ 4 ครับโครงการฝายห้วยป่าหวายพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดอุดรธานีส่งรับวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครับ
ค่ะส่วนช่วงบ่ายนะคะได้ไปติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่บ้านทุ่งฝนหมู่ที่ 11 ค่ะตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนโครงการดังกล่าวนะคะนายพงศักดิ์สมบัติกำไรราษฎรบ้านทุ่งฝนเนี่ยก็มีหนังสือขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ซึ่งขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในฤดูแล้งค่ะ
ครับ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 โดยโครงการดังกล่าวนะคะเป็นโครงการดำเนินงานในลักษณะ ฝายพร้อมระบบส่งน้ำและสถานีสูบน้ำด้วยระบบไฟฟ้าค่ะระยะเวลาดำเนินการเนี่ย3 ปีพื้นที่รับประโยชน์ 1,900 ครัวเรือนราษฎร 7,577 73 คนค่ะพื้นที่การเกษตร
ครับ
2,600 ไร่ค่ะ
โอกาสนี้ครับองคมนตรีได้พบปะราษฎรพูดคุยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำพร้อมมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานให้กับผู้แทนราษฎร ปล่อยปลานิลและปลายี่สกเพื่อเสริมอาหารโปรตีนให้กับคนในชุมชน รวมไปถึงเยี่ยมชมสินค้าโอท็อปของพื้นที่ และสินค้าทางด้านการเกษตร ส่วนใหญ่ครับเป็นการปลูกพืชผักสวนครัว การทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยน้อมนำหลักของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ครับ ก็เป็นบรรยากาศความคืบหน้าในพื้นที่ของจังหวัด
อุดรธานี
อุดรธานี